สวัสดีจ้ายายตาพัทยาพากินพาเที่ยว Channel ค่ะสวัสดีจ้า วันนี้ยายตาพามากินข้าวอีกแล้วจ้าพากินน้ำตกเนื้อติดมันนะคะ ฝนตกค่ะตกแห้งคักแห้งเนี่ยถึง อุ้ย หมากะแลนอ้อมบ้านอยู่ฝ่าห้องแห้งแล้วก็ น้ำตกเนาะค่ะเนาะแล้วก็ลาบจ้ามีลาบ ลาบเนื้อ ใส่ขมน้อยๆจ้าแล้วก็ผักจ้ามีผักทั่วไปนี่แหละค่ะ ผักบักเขือผักชะอมบักแข้งนะคะ บักเขือพวงผักกาดขาว อันสตอจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ย ตกได้ตกดีเรื่องข้าวเหนียวสารคามกองเข่ากับขาดค่ะค่ะเข่าไหม้ด้วยค่ะเข่าไหม้ปีนี้ โอ้ยหอมห่วยห่วย แล้วก็ไอ้น้ำดื่มแม่มดนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้าผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการนะคะ มาค่ะมากินข้าว อันนี้เป็นน้ำซุปจ้าน้ำต้ม เอ็นเป็นน้ำตก อุ้ยฮ้อนฮ้อนหนึ่งแล้วใหม่ๆจ้า เนื้อติดมันยายตามักติดมันอืม ไม่ได้กินโดนน้ำตก ย่างสุกจักหน่อยยายบ่ไข่ นี่ไฟ ท่านห่อนๆจ้ะ ลูกโดด อืม คำไงอ่ะ อืม มือก็ จะผัก ใหญ่ๆมาจนเฒ่า ไม่เคยซื้อผัก ซื้อป้อมโลละสี่ร้อย ซื้อมาสามสิบบาทเองน้อยๆแพงคักแพงเนี่ย โลละสี่ร้อย อืม หอมข้าวคั่ว โอ้เผ็ด เผ็ดลูกโดด มันมัน เม็ดมัน เผ็ด พริกน้อยก็เผ็ดคักว่า ลูกโดด เผ็ด อืม อืม เผ็ดข้าวเผ็ดบักพริก เผ็ดต้นหัวหอมบัด ฮ้อนเขาว่ามันเผ็ดเขาจะฮ้อนอืม เหี่ยแตกเหี่ยแตก ของใหม่มันหยัง หยุดนะ อืมแบบ ไงหิวข้าว อยากแต่น้ำหมามันย่านฝ่าห่วงแล่นอ้อมบ้านอยู่ มันก็ต้องเป็นนางเป็นหมู่บัดนี้ ว้ายเผ็ด เผ็ดไม่กินอืม แซ่บอืม สมสมอยากกิน เนื้อแดดเดียวปิ้ง เมนูเนื้อมีแต่เนื้อ อืม สั่งว่าเมื่อติดมันหลายๆเด้อก็บ่หลายแต่เนื้อมันงามๆเลยมักเนื้อติดมัน เวลาเฮ็ดน้ำตกมันจั่งแซ่บนะมันแข็ง อืม เผ็ด จ้ามื้อนี้ยายตาก็อิ่มแล้วจ้าขอบคุณกับข้าวจ้าแซ่บแซ่บน้ำตกเนื้อติดมันกับติดบ่หลายดอกแล้วก็ ก้อยลาบลาบลาบนี่ค่ะลาบนะยายกินว่ามันมันก็กินหลายอย่างเนาะอุ้ย นี่ก็ปิ้งเนื้อแห้งเนื้อแห้งเพื่อนสาวจากนครปฐมจ้ะ เอามาห้าโลยายซื้อสามเพิ่นซื้อมาฝากสองโลจ้ะแซ่บแซ่บกินหลายรอบแล้ว กินหนาๆเพิ่นบ่เฮ็ดแห้งสนิทเด้อ แดดเดียวก็มาทอดกินข้าวแซ่บแซ่บกับข้าวเหนียวนอนยายจ้างสองรอบแล้ว แซ่บขอบคุณนะจ้าปุลาเพื่อนสาวแซ่บ จ้าอิ่มๆแซ่บๆอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า กินมือใดก็ได้ยินตาว่าตายายตาจมว่าเผ็ดว่าเผ็ดก็กินอยู่คู่มือมันมักจ้า แซ่บอิ่ม อิ่ม <laughs> จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า จุ๊บๆ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ